สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เช่าเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ องค์หนึ่งแล้วก็เมื่อวานเช่าอีกองค์หนึ่งจากทางบ้านนะครับ พี่ท่านนี้องค์แรกนี่พี่เขาบอกว่าไม่คิดเหมือนกันว่าจะขายได้ราคาเหมือนกันนะครับพระราคาไม่คิดว่าจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ไม่คิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็พี่ท่านนี้ก็ส่งรูปไปทางไลน์แล้วก็ได้คุยแล้วก็เช่าหากันครับ สภาพก็จะน่ารักน่ารักทั้งคู่อาจจะไม่ถึงกับสวยอะไรมากมายครับสวยๆหลังยันสวยๆแสนกว่าบาทยินดีรับเช่า ถ้าเป็นหลังหนุมานสวยๆหลายแสนยินดีรับเช่าครับ แล้วก็เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ เหรียญ หลังยันนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ หลังหนุมานก็จะเป็นทรงหนุมานนะครับ เนื้อปากกานะครับ นี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ นี่หรือจะมีรสน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่คนเรียกกันนะครับสองแบบเลยท่านจะมีสองสีใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับหูรูหูเจาะนะครับ จะเป็นคมชัดเจน ซอกนี่ครับ ซอกหูนะครับ ซอกคอหูนะครับ คมนะครับ พวกนี้ รายละเอียดค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆ นี่ครับ นี่เราเริ่มต้นที่หน้าตากันก่อนนะครับ หน้าตาของท่านนะครับ เป็นการแกะบล็อกที่คมกริบนะครับ ตาเป็นเม็ดๆนะครับ แล้วก็จะมีหน้าตาตรงรอยย่นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับ เห็นไหม อันนี้ผ่านการใช้งานมานะครับ อย่างองค์นี้ผ่านการใช้งานมานะครับ นี่เส้นเกษาเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ยังคมชัดเจนอยู่เลย นี่ขนาดผ่านการใช้งานมานะครับ สึกกว่านี้อาจจะมีนะครับ สึกกว่านี้จะมีสวยกว่านี้เยอะแยะนะครับ มีได้ นะครับ แต่อย่างนี้จะสวยกว่าเห็นไหม หน้าตาท่านเห็นไหมครับ โอ้โห จะคมชัดเจนมากกว่า จะไม่แบน นะครับ จะไม่แบน ใช่ไหม เส้นเกษาต่างๆ คมกริบ นะครับ จะไม่แบนเห็นไหม รอยย่นหน้าใบหน้าท่านนะครับ คมกริบนะครับ นี่ คอตึงนะครับ หู ข้างหู เส้นเกษาท่านคมชัดเจนมาก นะครับ นี่เห็นไหม ตรงข้างหูคมชัดเจน แล้วตรงนี้สำคัญเหมือนกันครับ เส้นน้ำตกด้านข้าง นี่ครับ ด้านข้างองค์พระ นี่เส้นน้ำตกที่เป็นไหลตกฟุบฟุบฟุบอย่างนี้นะครับ เนี่ยเส้นน้ำตกตรงนี้สำคัญ เห็นไหม ด้านข้างเห็นไหมครับ ดูอีกองค์หนึ่งมีไหม นะครับ นี่เทียบให้ชัดๆเลย ได้เช่าสององค์ก็เทียบให้เห็นสององค์นะครับ นี่เห็นไหมจะเป็นบางๆเห็นไหมครับ จะมีเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมเส้นน้ำตกลงมาครับ นี่ข้างศีรษะท่านข้างเศียรท่านนะครับ นี่แล้วก็เม็ดกากคมชัดเจนหมด องค์นี้ลมจะเปิดเปิดค่อนข้างพอสมควร ไม่กากจะคมชัดเจนนะครับ ยันนะครับ ข้างตัวท่านคมเป็นสันเลย นี่ครับ ดูครับ ริ้วจีวรท่าน เปลือกผิวเห็นไหมจะมีเสี้ยนๆด้วยตรงริ้วจีวรนะครับ จะมีเสี้ยนๆด้วยบนเปลือกผิวนะครับ แขนเส้นเลือดต่างๆ คมชัดเจนหมดนะครับ นี่ ผนังมือบนมือนะครับ ตั้งเป็นสันนะครับนะ นี่ตรงบนมือเนี่ย ตั้งเป็นสันเลย ชัดเจนมากๆ เข่าต่างๆ เห็นไหมครับ คมนะครับ เป็นเหรียญที่เรียกได้ว่าคมพอสมควรมากๆนะครับ นี่ยันชัดเจน ยันจะมีสองข้างนะครับ พื้นจะมีเส้นสายใช่ไหมประกายออก นี่ครับ พื้นจะมีเส้นสายประกายออก ด้านล่างจะเขียนว่า หลวงพ่อกวย ชุตินะครับ แล้วก็วัดโฆสิตารามนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมลืม ให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหม นี่ พอมีสองเหรียญแล้วก็ลืม เออ บางที บางทีลืมว่ามีสองเหรียญนะครับ นี่เห็นไหม ไม่กากคมชัดเจนหมด พื้นเป็นเส้นสายยันติดชัดคมนะครับ เห็นไหม แล้วบนผิวเนี่ยจะมีเสี้ยนเห็นไหมครับ บนพื้นผิวตรงเส้นริ้วจีวรจะมีเสี้ยน นี่อันนี้ก็น่ารักดีครับ สภาพน่ารักน่ารัก นี่ พื้นมีเส้นสาดหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นแย่ๆบนเปลือกผิวท่านจะเป็นผิวแย่ๆเห็นไหมครับ บนตัวหนังสือ แต่คมชัดเจนนะครับนะ คมชัดเจน ไม่ไม่เบลอนะครับ ไม่กากเงี้ยคมชัดเจนทุกอย่างนะครับ เส้นสาดพื้น คมชัดเจนหมด พลิกมาด้านหลังนะครับ รูหูเจาะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กแบบจิ๋วนะครับ พอสมควรแล้วรอยปิ้นธรรมชาติ พื้นจะเป็นแย่ๆอย่างนี้นะครับ พื้นจะเป็นแบบแย่ๆขึ้นๆอย่างนี้นะครับ ล้อขอบจะมีปิ้นๆขึ้นยกขึ้นมานิดนึงนะครับ เห็นไหมจะมีปิ้นๆยกขึ้นมานิดนึงหลังยันนะครับ แต่พื้นใหญ่ๆอย่างนี้ตึงนะครับ เห็นไหมยันคมชัดเจนหมดนะครับ นี่ ฟอนต์ยันคมชัดเจนหมดนะครับ รายละเอียดนี่โอ้โหชัดเจนมากๆ นี่เห็นไหมพื้นได้เป็นใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องตกใจต้องบอกก่อนนะครับ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ นี่ตรงสือบี้บ้างแบนบ้างเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะครับ ไม่กากคมพวกนี้นะครับพศเห็นไหมครับตัวหนังสือเนี่ยคมชัดเจนมาก ดูฟอนต์ยันเห็นไหมครับ พื้นแย่ๆแล้วมีแบบว่าความคมความตึงนะครับ ค่อนข้างเยอะนะฮะเรารูหูเจาะจะไม่ให้แม่นๆนะครับพลิกมาอีกองค์หนึ่งรูหูเจาะปิ้นเห็นไหมไม่ใหญ่เกินไปและไม่เล็กเกินไปแล้วปิ้น แล้วพื้นแย่ๆเหมือนกันเลย แต่ว่าคมชัดเจน เห็นไหมครับ ตึงนะครับ ไม่เบลอนะครับ ขอบปิ้นยกเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้ เห็นไหมอันนี้จะสภาพดีกว่า ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ ด้านล่าง รายละเอียดนี่คมชัดเจนมากๆ เห็นไหมตัวหนังสือตั้งเป็นสันเลย ขอบจะมีปิ้นๆบ้าง ธรรมชาติเห็นไหมครับ คมดี ฟอนต์ยันต่างๆ ทุกอย่างเห็นไหมเหมือนกันเลยนี่ครับรูหูเจาะ นี่ ขนาดรูเจาะเท่ากันแบบเดียวกันเลย เป็นเรียกว่าหลังยันนะครับเขาเรียกว่าหลังยัน แล้วพลิกมาด้านข้างอันนี้จะเห็นชัดเจนมากๆนะครับ ด้านข้างเป็นตัวตัดหักนะครับ แล้วบนอันนี้ด้านขวาขององค์พระนะครับ เป็นร่อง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 นี้เลย นี่เห็นไหมคมชัดเจนนะ เป็นร่อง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 นี้เลยเห็นไหมครับ เป็นเหมือนบาร์โค้ดเลยอะ ตัวตัดนะครับ ชัดเจนมากๆ นี่เห็นไหมตัวตัดหักเป็นร่อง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 นี้ด้านขวามือนะครับ องค์พระ โอ้โหชัดเจน นี่นะ ตรงคำว่าหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ คำว่าปอพานนี่ครับ นี่เราไล่เทียบไปเห็นกันขนาดนี้ โอ้โห แล้วพลิกมาอีกข้างหนึ่งครับไป ตัวตัดเป็นร่องๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเป็นตัดหัก อันนี้ด้านซ้ายมือองค์พระนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย โอ้แค่นี้ก็ชัดเจนแล้ว นะครับ เทียบตัวตัดให้ชัดเจน ค่อยๆดู ไม่ต้องรีบ พระนี่ต้องค่อยๆดูนะครับ นี่ คลิปเราเหมือนหนังสือ เทียบทุกอย่างแต่เห็นแบบรอบด้านและแบบชัดเจนเลยนะครับ นี่หักตัดหักนะครับ นี่ตรงคำตรงนี้นะครับ อันนี้ด้านซ้ายมือขององค์พระด้านล่างนะครับ ซ้ายมือล่าง ชัดเจนมากๆเลยนะ ชัดเจนมากๆเลยนะ ท่านใดมีก็ยินดีเช่าหลวงพ่อกวยทุกรุ่นนะครับ ก็ ท่านใดมีก็อย่าลืมนึกถึงกันได้ ส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยหรือเอามาดูที่ร้านที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามติดกับลิฟต์ตัวกลางก็ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คังปากน้ำด้วยนะครับ แล้วเจอใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ